มันแทบจะหายไปเลย
ตัวเนี้ยนะ
ถ้าไร่ละขวดนะ
อ่า
แทบจะหายไปเลยแต่จะไม่บอกว่าหายหมดจะไม่พูดแบบนั้น
ครับ
แต่แทบจะหายไปเลย แต่ก็แล้วแต่บางคนว่าเอ้ยมันแพงไปอะไรไปก็แล้วแต่สัดส่วนซึ่งโทษยาไม่ได้ถ้ามันอ่อนมากของทุกอย่างอ่อนมันไม่มีคุณภาพ
ใช่พี่วาใช่เลยครับ
เราฉีดแค่นี้มันตายปุ๊บแต่พอเราอัดเป็นตายก็เหมือนกัน ทุกอย่างมันต้องเข้มข้นหมดแหละถึงมันจะได้ผลที่ดี
โอ้ขอบคุณพี่วามากโอ้ thank you เลยพี่ แนวคิด
เขาคือชาวนาเนี่ยคือส่วนมากเขาก็จะเป็นคนที่แบบ เสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายเนาะประมาณนี้คือคิดว่า
อ่า
คนนู้นแนะนำดีคนนู้นแนะนำดีแต่จริงๆแล้วไม่กล้าเปิดใจ
อ่า
แต่ชาวนาเนี่ยคือเจ็บกับยาหมักมาส่วนมากเยอะมาก
ใช่ใช่พี่วาใช่
แต่วันหนึ่งปุ๊บ ไอ้ของที่มันไม่ดีมันก็ต้องมีของดีเดีย พูดถึงว่า
ใช่
มันก็ต้องมีของดีแต่นี้ว่าการที่ตัวส่วนตัวผมเองเนี่ยผมทดลองเนี่ยคือผมทดลองนานหน่อยหน่อยเดียวแล้วสั่งมานิดนึง พอเริ่มมาแล้วมันได้ผลจริงไงปุ๊บ ก็ไม่แปลกที่เราจะสั่งทีละหลายลังแล้วเพราะว่ามันได้ผลจริงเห็นภาพจริงๆเพราะว่ามันมันพอมาเห็นภาพปุ๊บเราก็สามารถจะ
อ่า
แนะนำกับลูกค้าได้เพราะเรามีโดรนเนาะเราก็แนะนำกับลูกค้าเอ้ยอันนี้มันดีนะ อันนี้มันดีนะ พอมันดีปุ๊บเขาได้ข้าวเขาก็มีสามารถจะมีเงินจ้างเรากลับมาได้อีก
ใช่
เราแนะนำเขาเขาก็จะคิดถึงเราเฮ้ยคนนี้มันแนะนำอย่างนี้มาเฮ้ยมันดีนะ อยากบางคนเป็นหนี้เป็นสินอาจจะฟื้นตัวได้เลยก็ได้เพราะว่าในต้นทุนแบบนี้การทำแบบนี้
อ่า
มันมันมันถูกกว่าเราไปซื้อเคมีแล้วก็จ้างคนมหาศาล
โอ้ ก็คือพี่วาใช้แล้วเนาะ
ใช่
คือข้าวดีดหญ้าอะไรตาอะไรมันลดหายไป
ให้เราให้บอกว่าลดลดแน่นอนลดรับประกันว่าลดแน่นอนแต่ถ้าอยากให้หายชาวนาก็ต้องทำอย่างนึงด้วยว่าอย่างหญ้าป้องข้าวดีดบนคะนาคุณมีไหม
อ่า อ่า อ่า
สิ่งแวดล้อมรอบข้างคุณต้องทำให้ดีด้วยอย่างอย่างได้ยาไปดีแล้วปุ๊บในนาลดแต่คุณก็ไม่ยอมทำรอบคะนาให้ดี มันไม่เห็นหมดสักที ก็เป็นเพราะเราจัดการบริหารสิ่งแวดล้อมรอบนาเราไม่ดีด้วย
อ่า
แต่ถ้าเราทำได้แบบรอบนาดีแล้วได้ยาแบบ การหมักที่ดีปุ๊บมันก็ทำให้ ทุกอย่างมันก็จะหายไป แล้วก็จะเหลือแต่ข้าวอย่างเดียวแล้วทีนี้
แบบพี่เปรียบเทียบได้ดีมากเลยกับการจ้างข้าวดีดกับหมักเทนเดอร์ไร่ละขวดอะพี่เปรียบเทียบได้ดีมากๆเลย
เออก็ถ้าจ้างตัดไร่พี่ว่าไร่ร้อยห้าสิบเนาะ แต่มันต้องตัดสามรอบ
ใช่ทั้งสามรอบ
ถ้าสิบไร่พันห้า
แต่ถ้าอยากให้เห็นผลจริงๆอะไรละขวดชัวร์
ล้านเปอร์เซ็นต์เลย
ล้านเปอร์เซ็นต์เห็นขวด
<laughs> พี่วาล
ลองมาแล้ว
เห็นผลขวด
อันนี้ไปลองลองมากระตัวแล้วพี่วาลองมากระตัวแล้ว
อืม ลองแล้ว
อ่า
ถูกกว่าจ้างตัดอีกเนาะ
รอบ รอบอ่ารอบแรกที่ลองเออแปดแปดขวดเนาะแปดขวดอ่ารอบนี้
แปดขวด
สองสี่หก
อืม
ซัดเต็มคาราเบลเลย
เต็มเต็มจัดเต็ม
เต็ม แล้วก็ยังมีต่ออีกเท่าไหร่นะ
ว่าจะสั่งอีกสักยี่สิบลังอ่ะลังเนี้ย
ขอบคุณพี่วาครับขอบคุณครับ
นะเริ่มการไปเผาตอซังข้าวเริ่มทำมาเอ้ยมันเริ่มได้ผล แต่สุดท้ายแล้ว ชาวนาแพ้อยู่เรื่องเดียว กลัวเปลือง
ใช่เลยถูกต้องเลย
ชาวนากลัวเปลืองแต่ไปหมดกับไอ้คำว่า เดี๋ยวจ้างเข้ามาหน่อยไอ้นู่นนี่นี่หน่อยกับกายที่มันรวมมูลค่าแล้วมันเยอะมากกว่าคำว่าเราจ่ายทีเดียว
ใช่พี่วาถูกใช่
และอย่างชาวนาทุกวันนี้คือเชื่อปุ๋ยเชื่อยามีดอก
อ่า
ไม่ได้คิดถึงตรงจุดนั้น พอเราได้ตังค์มาปุ๊บว่า ต้องเอาตังค์ส่วนหนึ่งไปใช้หนี้ ดอก ที่เอาปุ๋ยเอายาเข้ามาแล้วทำไมเราไม่คิดถึงว่าถ้ามันมีตัวนึงที่มันลดลงไปได้ล่ะ เราซื้อเงินสดครั้งแรกเนี่ยเอาเราเราทุกคนต้องมีทุนอยู่แล้วการทำนาทุกคนต้องมีทุน
ครับ
แต่ซื้อมาเอาเงินสดแรกปุ๊บแล้ววันหลังเฮ้ยเฮ้ยเราผ่อนเราไม่ต้องไปซื้อปุ๋ยกันแล้ว
เออใช่พี่ถูกต้องเลย
อืมไม่ต้องไปซื้อยาขนาดนั้นแล้วไอ้ดอกเราก็ไม่ต้องเสียแล้ว
เออ
ทำไมไม่คิดอย่างนั้นชาวนาหมดไปคำว่าดอก กับร้านค้าทั่วไปเยอะ
อืม
มัน
ต้นทุนมันถึงในปีใช่ไหมพี่
ใช่ต้นทุนมันสูงบางคนบอกว่า สุดที่เหลือไร่ละห้าพันกว่าในการลงทุน ถ้าถามกันทำจริงๆตอนตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยผมทำอยู่ไร่ประมาณสี่พันสอง
ตอนเนี้ยนะ
ตอนนี้ ตกถึงเก็บเกี่ยวเรียบร้อยไร่สี่พันสอง แต่ข้าวผมจะไม่หวังไร่ละเป็นเกียนในอัตราต้นทุนของผมแค่นี้เพราะผมปนเคมีได้อยู่แล้ว ผมจะตีข้าวไว้แค่แปดสิบห้าถึงเก้าสิบถึงเก้าสิบห้าถัง ต่อหนึ่งฤดูกาล จะตีแค่นั้นเพราะคำว่าเกียนเนี่ย ถ้าไม่ดีจริงไม่อัดยาไม่อัดปุ๋ยจริงในเคมีจริงไปไม่รอด เราก็เลยต้องหาตัวช่วยแบบเอ้ยอันนี้เราลองแล้วนะอาเทนเดอร์เราลองผ่านแล้ว เรามาปรับใช้กับเราเที่ยวแรกต้นทุนเราจะหายไปทันทีเลยจากเที่ยวแรก
อืม
หนึ่งคือระหว่างต้นไม่ตายสองหญ้าหญ้าไม่ขึ้นปุ๊บนี่เราไม่ต้องเก็บหญ้าแล้ว คุมทีเดียวคือจบถ้ามันบางแล้วก็คือบางเลย ยาหญ้าครั้งหนึ่งสูงนะครับการฉีดยาหญ้าครั้งหนึ่ง
อืม
อย่างนาสี่สามสิบไร่เนี่ย มีอย่างน้อยหมื่นกว่าแน่นอน
ยาฆ่าหญ้าเนี่ยนะ
เนี่ยยาฆ่าหญ้าแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าไอ้หนึ่งหมื่นที่ฉีดไปเนี่ย
โอ้
มันจะจบไหมต้องกลับมาเก็บอีกไหม บางคนฉีดยาผสมน้ำไม่ดีอะไรไม่ดีปุ๊บ โดนไปหมื่นกว่าแล้วค่าจ้างคนอีกค่าจ้างทุกอย่างอีกปุ๊บ ทำให้ต้นทุนมันสูงมาก แล้วถ้าเรามีมันมีมันมียาตัวหนึ่งที่มันอยากเทเดอร์เนี่ยมันหมักยาได้อ่าคือมันย่อยสลายพวกตัวนี้ได้ปุ๊บยาหญ้าเราก็คือสบายสบาย คือเราไม่ต้องมานั่งนั่งในแล้ววิกูต้องฉีดยานั้นนะอันนี้นะคือก็ต้องแบบแพงมากอ่ะ พอแพงมากไปปุ๊บต้นทุนเราสูงปุ๊บแต่ถ้าตัวนี้มาปุ๊บเฮ้ยยาไม่มีไม่เป็นไรก็ได้
ใช่
ต้นทุนเราก็หายไปแล้ว
โอ้โหนี่แนวคิดเยี่ยมเลยนะแนวคิดดีมากเลยพี่ ผมอยากให้ทุกคนคิดแบบนี้อะ
มัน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 แตกต่างเพราะว่าเราเจ็บมาเยอะ กับเรื่องการทำนาเนี่ยเกษตรกรเนี่ย
อ่า
แต่เรื่องเรื่องถามต้องบางคนบอกทำไมไม่เลิกอะโดนขนาดนี้ใจมันรักด้วยคือเราชอบ ทำในสิ่งที่เราทำแบบนี้
อืม
โดนเลยอะ
คือโดนใจนะจากที่เจ็บมาเยอะพอมาเจอตัวนี้เปลี่ยนจากจบเป็นเออเปลี่ยนจากเจ็บเป็นแจ๋วเลยนะ
ได้ใช่ครับ
อ่า